สัญญาที่ถูกละเมิด ปมทำมัวกับปชนจริง หรือเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมือง พรรคเพื่อไทยยื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดถอน ปมทำมัวกับปชนแต่ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องร้อน และทำไมถึงมีคนหลายคนกังวลว่ามันอาจเป็นการแทรกแซงทางการเมือง แต่ที่น่าสนใจคือนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย ไม่กลัวและยังยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย และเขายังชี้ให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเคยเสนอข้อตกลงที่คล้ายกับมัวนี้กับพรรคประชาชนก่อนหน้านี้ด้วยแต่ที่น่าสงสัยคือพรรคเพื่อไทยเคยผิดสัญญามาแล้ว ซึ่งทำให้ข้อตกลงครั้งนี้ดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า นี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้ง และนี่ก็คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาดไปว่าทำไมมัวครั้งนี้ถึงเป็นเรื่องร้อน และทำไมถึงมีคนหลายคนกังวลว่ามันอาจเป็นการแทรกแซงทางการเมือง นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องนี้ควรต้องไปถามพรรคเพื่อไทยมากกว่า และเขายังยืนยันว่าไม่กังวล เนื่องจากสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยทำเราก็ทำตามยกเว้นเรื่องที่ไม่ถูกแต่คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามัวครั้งนี้เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมือง มาแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ นอเถอะ